สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวรมาศผู้นำรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม 2565 ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นการชกกันระหว่างแรมบ๊อง ทอเถระพัฒน์127 ปอนด์กางเกงสีแดงครับหรือว่าแรมบ๊องรีซอร์การค้าแรมบ๊องสิเสตูคือคนเดียวกันครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับรูปร่างได้เปรียบพอสมควรนะครับเขาก็คือเหนือเพชรทีเด็ด 99 หรือว่าเหนือเพชรสีเสื้อล่าสุดก็คือ เหนือเพชรสอสมหมายครับ127 ปอนด์กันเป็นฝ่ายน้ำเงิน รูปร่างทั้งชกนี่แตกต่างกันชัดเจนครับไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับชนะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์เสมอปีใหม่เอราวัณล่าสุดโชว์สวยอีกครั้งเอาชนะฟ้ามงคล สิทธิ์จากแก้มหรือว่าฟ้ามงคลสจเล็กเมืองนนท์ ขณะที่เหนือเพชรครับฟอร์มหลังแพ้นอกยก3แสนเอกหนุ่มบางกะดีไฟนี้เชื่อว่าหลายๆคนยังคงจำได้ติดตาครับ แล้วมาแพ้หนึ่งพิชิตเพชรพัชระคาเดมี่ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยครับ แก้มือเอาชนะนอกยก3หนึ่งพิชิตเพชรพัชระคาเดมี่ที่ราชดำเนิน ความได้ก่อนชกอยู่ที่ มุม น้ำเงินครับ 5-4 บนเวทียกที่2มวยคนละทางครับซ้ายกับขวา ความหนักความแรงของอาวุธนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มุมแดงดีกว่าชัดเจนครับซ้ายนับขวาน็อก พร้อมที่จะปิดบัญชีได้ตลอดครับกำปั้นของทางด้านแรมบ๊อง แต่ว่ารูปร่างสูงๆยาวๆของเหนือเพชรครับมาดูครับวันนี้จะสร้างความหนักใจให้กับแรมบ๊องหรือไม่ครับอุ้ย โดนฮุกขวาไปอย่างที่เห็นครับ จิ้มหมัดขวาจิ้มซ้ายเติมเข้าไป ยกที่2ครับสูงกว่านี่ประมาณ10 เซนเป็นอย่างน้อยครับดูจากสายตาตอนนี้ นี่ฮุกขวาพยายามจะดักแทงด้วยเข่าครับทางด้านเหนือเพชร ยกที่2เท่านั้นครับพยายามจะเดินนี่ครับเข่าขวายาวๆยัดเข้าไปตรงๆ หมดยกที่2กันพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับนี่ครับปล่อยตัวยก3นี่แรมบ๊องพยายามจะเดินเตะขาต่อยหมัดครับตามเกมตามสไตล์ที่ตัวเองถนัด นี่ครับดักแทงขวาอัดเข้าไปพยายามเขี่ยล่างครับต่อยหมัด 1-2 เตี้ยสั้นกว่าพอสมควรครับดูจากตรงนี้นี่อย่างที่ผมเรียนไว้10 เซนนี่เป็นอย่างน้อย เสียบ โอ้โหจังหวะนี้ครับโดนเกี่ยวล่างครับรอละลิ้วปิวขึ้นฟ้า หลังฟาดเวทีครับ แต่แรมบ๊องครับยังไม่สนใจครับนี่พลังกำปั้นยังพอได้ลุ้นครับ จับในได้ดันเสียบเข่าขวาครับยัดเข่าซ้าย โอ้โหความใหญ่ความยาวของเหนือเพชรนี่สร้างความกดดันความอึดอัดให้กับแรมบ๊องพอสมควรครับมาถึงณตอนนี้จิ้มหมัดซ้ายครับฮุกขวาแต่ว่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับ นี่ครับศอกซ้ายงัดเข้าไปยัดเข่าซ้ายโอ้โห ศอกขวาฟันเข้าไปแข้งขวาคืนมาซ้ายเติมเข้าไปแล้วก็โดนเกี่ยวล่างเตะตัดล้มลงไปเป็นครั้งที่สองครับ โอ้ยเข่าขวาแต่ละดอกของทางด้านเหนือเพชรนี่แหลมแหลมทั้งนั้นครับดูครับ จับแล้วจึกฟันด้วยศอกขวาแข้งขวาเติมเข้ามาศอกอุ้ย หมัดซ้ายศอกซ้ายของแรมบ๊องครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ปิดบัญชีคู่ต่อสู้ได้ทุกวินาทีครับเหนือเพชรเองเดินเพลินนี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงไปได้ทั้งสิ้นครับ เสียบเข่าขวา ยัดในขยม ศอกซ้ายงัดเข้าไปแรมบ๊อง พยายามจะดันออกครับดันออกแล้วต่อยหมัดซ้าย ศอกซ้ายฟันเข้าไปยัดเข่าขวานี่ครับหมัดซ้ายครับ ต่อยหล่นไม่หล่นเสียบอยู่ไม่อยู่ครับเกมจบแบบไหนครับ หมัดกับเข่าหมัดมีนวมหุ้มเข่าไม่มีครับดูครับว่าใครจะทนตายนี่ครับโอ้โหโคตรมันครับยัดเข่าขวา แรมบ๊องเริ่มตั้งหลับได้บ้างครับดันดันดันแล้วศอกซ้ายฟันเข้าไป นี่ครับความอึดความตลดของแรมบ๊องครับอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าเกมการชกของเขา ไม่เคยได้เปรียบคู่ต่อสู้ในเรื่องความสูงครับ แต่ที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ในเรื่องความหนักแรงของอาวุธนี่ครับมาทุกลูก ช่วงปลายยกที่3รวบใต้ปีกเด้งเข่าขวามา นี่ครับรัดใต้ปีก ไม่มีอะไรจะสู้ก็ต้องรัดใต้ปีกก็ขึ้นบนไม่ถึงก็เด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไป เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นครับหลังจากที่แรมบ๊องนี่รวบเอวรัดใต้ปีกดันเข้าเชือก เดินต่อครับเหนือเพชรดันดันแล้วหมัดซ้ายโอ้ยโดนหมัดซ้ายก็ทำท่าแกว่งเหมือนกันครับ เกี่ยวหักโอ้แม่จังหวะนี้หักไม่ลงครับถ้าหักลงนี่ได้ลุ้นนะครับแรมบ๊องช่วงปลายยกที่3ดันดันระหว่างแข้งขวาเหนือเพชรไม่สนใจครับศอกซ้ายฟันเข้าไปหมดยกครับโอ้โหสุดมันครับแต่พักให้น้ำต่อครับ เดี๋ยวตามต่ออีก2ยกที่เหลือเกมจะจบแบบไหนครับ อีก2ยกที่เหลือครับปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบ3ช่วงตัวแต่ว่าช่วงพักยกนี่มุมแดงครับแรมบ๊องมีฉีดยามาแล้วครับ300,000 บาท นี่ครับแข้งซ้ายดูครับเหนือเพชรจะคุมเกมคุมสถานการณ์อยู่หรือไม่ครับ นี่ครับแข้งขวาอัดเข้าไปแรมบ๊องจะต่อยหมัดซ้าย งาบยา300,000ได้หรือไม่ครับเนี่ยหมัดซ้ายของเขาครับ ที่ขวาที่หมัดซ้ายลำตัวรวบใต้ปีกดันเข้าเชือก ยา300,000นี่ ก่อนหน้านี้ต่อยเมาครับดูครับว่ายาจอกฤทธิ์หรือไม่ครับ โอ้โห โอ้โหแรมบ๊อง ดูครับโอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ครับได้ลุ้นนะครับแรมบองครับต่อยหมัดนี่ครับเมาทำท่าซึมครับยา300,000ครับเกมจะเปลี่ยนหรือไม่ครับ ได้ใจแล้วครับทางด้านแรมบองโอ้โห ฟ้าผ่ากลางอากาศอีกแล้วครับ นี่ครับหมัดซ้ายแรมบองครับศอกซ้ายฟันเข้าไป โอ้โหเป็นไปได้หมดครับอย่างที่ผมเรียนได้ทราบหมัดมวย นี่ครับเหนือเพชรต้องเดินเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้โห อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับหมัดมวยเป็นไปได้หมดครับ เนี่ยครับหลังจากนั้นครับแรมบองพยายามจะคุมเกมคุมสถานการณ์ครับ ดูครับตั้งครับจังหวะ2ครับต่อยจังหวะนั้นครับทั้งหมัดทั้งศอกอัดเข้าไป เนี่ยครับเหนือเพชรเริ่มแน่งขึ้นมาอีกครั้งครับโอ้โหเป็นไปได้หมดครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ หมัดเดียวช็อตเดียวจะทำให้เหนือเพชรนี่เจ๊งเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอติดตามครับ จังหวะนี้ครับดันไม่ลงก็แยกก่อนครับโอ้โห เนี่ยแรมบองพยายามจะคุมเกมคุมสถานการณ์ครับ โอ้ยแต่ว่า จังหวะนั้นนี่โดนแทงจะน็อกอยู่แล้วครับแต่ว่ามาต่อยหมัด โอ้ยบวกกันครับ โอ้พลิกไปพลิกมาเบียดมาเบียดไปครับต้องรอตัดสินกัน3 นาทีสุดท้ายที่เหลือแล้วครับ อ้าวล้มด้วยกันทั้งคู่ครับหมดยกที่4ครับโอ้โหสุดมันครับเดี๋ยวรอดูครับ3 นาทีที่เหลือใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ยกที่5ยกสุดท้าย3 นาทีที่เหลือครับตัดสินครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ปล่อยตัวยกสุดท้ายในความได้เปรียบมีทั้งแดงและน้ำเงินครับ จับมือกันก่อนครับตามกติกาของพรบมวยครับยกสุดท้าย นี่ครับมาดูว่ายก5ใครจะทำอาวุธออกอาวุธเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ ว่าแรมบองแน่นอนครับคุมเกมคุมสถานการณ์นะครับไม่แลกไม่ปะทะ แต่ว่าเหนือเพชรยังเป็นฝ่ายเดินเบียดเกมเข้าหาครับ แข้งขวาอัดเข้าไปแข้งซ้ายแรมบอง โอ้โหต้องบอกว่าบีบหัวใจเหลือเกินครับเกมการชกของคู่นี้ครับคู่เอกนำรายการ นี่ครับเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้าย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานแล้วครับ เนี่ยครับเหนือเพชรยังเดินครับวางแข้งขวาแต่ว่าแรมบ๊องนี่คุมเกมแล้วครับแข้งซ้าย แข้งซ้ายแลกกับหมัดเอาละครับโอ้โหทั้งสองมุมนี่ดูเหมือนว่าจะมั่นใจในผลงานครับเสียบเข่าขวา ขยับแม่จังหวะแข้งซ้าย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับโอ้โห หมัดกับเข่า แทงจะน็อกต่อยจะ โอ้โหแทง เกือบได้นับต่อยเกือบได้น็อกมาดูครับว่าใครชนะครับสุดท้ายแล้ว ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789และแฟนๆทางช่อง YouTube ที่ทุกคนมวย Channel ครับผู้นำรายการกำลังจะจบลงครับ โอ้โหสุดมันครับผู้นำรายการ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับอีกอึดใจเดียวครับมาดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับยก ก่อนยกที่4นี่เหนือเพชรแทงเข่าเกือบได้นับครับแต่ว่าหลังจากช็อตนั้นครับมาโดนแรมบ๊องต่อยเกือบน็อกเหมือนกันครับมาดูครับว่ายก5ทั้งคู่มีความมั่นใจพอสมควรครับ ดูว่ากรรมการจะชอบแบบไหนครับหมัดกับเข่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับยืนคนละฝั่งมุมของเวทีแล้วครับ แต่ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับว่าสู้กันได้สนุกดุเดือดพลิกไปพลิกมาเล้าใจแฟนๆในสนามทุกคนครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครบยกนี้บรรยากาศในเวทีนี้วุ่นวายไปหมดครับเดี๋ยวไปดูครับว่าท้ายที่สุดแล้วครับอาวุธของใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ สุดท้ายแล้วกรรมการหันไปชูมือให้เสมอกันแรมบ๊องครับโอ้โหพลิกเอาชนะคะแนนเหนือเพชรสอสมหมายไปแบบสนุกสุดมันโอ้โห อาชีพ300,000ด้วยครับแรมบ๊อง